สอนเพื่อนๆทำหมูกรอบแล้วก็พาไปดูเมนูหมูกรอบอีกสามเมนูแบบจุกๆ
โกรธใครใช้วิธีนี้นั่งจิ้มหนังหมู
กรอบกรึบ ตามด้วยกระเทียม หนังหมูละ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบแคปไปแล้วนะคะในช่อง Happy K อันนี้เป็นรายการ โอ ที ตอนแรกนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะทำหมูกรอบค่ะ ซึ่งจะสอนเพื่อนๆทำหมูกรอบแล้วก็พาไปดูเมนูหมูกรอบอีกสามเมนูแบบจุกๆเลยนะคะ วันนี้คือเตรียมใจไว้แล้วว่าเราจะต้องอ้วนนะคะ โดยวันนี้ก่อนรับเชิญก็เป็นเชฟคนโปรดของแทบนั่นเองก็คือคุณโอ๊กกี้นะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะจ๊ะว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างจ้า
โอเคครับผมเรามาเริ่มทำหมูกรอบกันเลยอย่างแรกก็คือเราโรยเกลือกันก่อนนะ แล้วก็เพื่อความกรอบของหนังนะครับผมเราก็จะทาบนหนังด้วยน้ำส้มสายชูมันก็จะเอาแปรงมา ทานิดหน่อยอย่าทาเยอะทำไมครับเดี๋ยวมันเปรี้ยว ทาแค่บนหนังนะครับหนังจะได้กรอบก่อนที่เราจะจิ้มหนังเราเอาไปลงทอดแป๊บหนึ่งให้หนังมันเริ่มสุกนิดๆเพราะว่าเราจะได้จิ้มหนังง่ายๆทุกคนสังเกตได้ว่าเออน้ำมันมันยังไม่ร้อนใช่ไหมใช่ครับเราลงไปตั้งแต่ตอนที่น้ำมันยังเย็นอยู่แล้วเราก็จุดไฟตรงนั้นบอกได้เลยว่าผมไม่ชินเลยทำอย่างเงี้ยทอดหมูกรอบเนี่ยมันใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึงได้เพราะว่าต้องจิ้มลงไปทอดรอบแรกแล้วก็เรามาจิ้มหนังแล้วทอดรอบสองทอดรอบสองในประมาณสี่สิบนาทีแล้วคุณ Tabbii ก็บอกว่าออกมาก่อนเลยให้ผมทำให้เสร็จทุกคนก็เลยจะสังเกตได้ว่าเออทำไมตอนทำมีแค่คุณโอ๊คอยู่คนเดียวใช่ครับผมผมอยู่คนเดียวครับเดี๋ยวเขามาเมื่อไหร่ให้เขาเห็นตอนตัดทีเดียวนะพอหมูสะเด็ดน้ำมันเสร็จแล้วเนี่ยหนังก็จะเป็นอย่างนี้นะ เออ เราก็เริ่มจิ้มกันได้เลยแล้วเวลาเราทอดมันจะได้แบบฟูๆดูกรอบๆดูน่ากินอย่างเงี้ยอ่ะโอเคเริ่มจิ้มกันเลยก็จิ้มลงไปอย่างนี้เลยนี่ โกรธใครใช้วิธีนี้นั่งจิ้มหนังหมู ผมมีที่จิ้มหนังหมูด้วยแต่ผมลืมไว้ในรถครับก็จิ้มประมาณนี้แหละให้มันเยอะๆไม่รูเยอะๆหน่อยรูเยอะเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งกรอบหลังจากจิ้มหนังเสร็จแล้วแล้วเราก็หมูกลับลงไปทอดใหม่อีกรอบนึงคราวนี้เราจะทอดไฟอ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเซลเซียสประมาณนี้นั่นแหละอยู่ที่เป็นช่วงไฟอ่อนไฟปานกลางแต่ว่ารอบนี้ยังไม่ใช่รอบสุดท้ายนะเดี๋ยวเราต้องทอดอีกรอบนึงนะในไฟสูงไป
A few moments later.
ตอนนี้ทอดรอบสองได้เสร็จแล้วนะครับผมเราเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าทอดรอบสุดท้ายจะเป็นยังไงเราก็จะมาผึ่งน้ำมันออกให้มันออกให้หมดแล้วพอน้ำมันออกไปหมดแล้วเนี่ยหนังหมูก็จะเริ่มกรอบขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าเดี๋ยวเราทอดเหลือทอดอีกรอบนึงทอดอีกรอบไฟสูงเนี่ยจะทำให้หมูเรากรอบมากเลยเราไปดูกันจะเป็นไง
วันนี้แทบมาถ่ายที่ครัวร้านอาหารของคุณโอ๊คนะคะ ช่วงแรกอ่ะอาจจะเห็นแต่คุณโอ๊คแบบเซลฟี่หรือทำอะไรเอง เพราะว่าแทบอ่ะแต่งหน้ายังไม่เสร็จค่ะ คุณโอ๊คก็เลยอาสาว่าเออเดี๋ยวถ่ายให้ค่ะ
ไม่ได้อาสาเราพูดไปแล้วในคลิป
ว่า
แล้วคุณ Tabbii ก็บอกว่าออกมาก่อนเลยให้ผมทำให้เสร็จออกมาก่อนเลยให้ผมทำให้เสร็จ อ๋อ
โอเค ทำต่อเลยค่ะอันนี้คือ
คราวนี้เราทอดครั้งสุดท้าย อันนี้เราจะตั้งไฟสูงนะทีนี้ทอดประมาณสามนาทีเท่านั้นเพราะว่าทอดเสร็จเนี่ยหมูกรอบก็จะกรอบเลยทองอร่าม
ต่อจากนี้นะคะสิบห้านาทีคือคุณต้องเสร็จทุกอย่างเพราะว่าแทบหิว
ชัวร์แล้วนะ
เสร็จทุกอย่างนะ
มัม
ซึ่งเมนูในวันนี้นะคะที่คุณโอ๊คจะทำอ่ะจะมีหมูกรอบคั่วพริกเกลือเนาะกะเพราหมูกรอบผัดคะน้าหมูกรอบสามเมนูค่ะเพราะว่าเมื่อกี้เราได้สอนวิธีการทอดหมูกรอบแบบละเอียดแล้วถ้าเกิดเราจะสอนอีกสามเมนูอ่ะมันอาจจะคลิปชั่วโมงหนึ่งได้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะทำให้ดูแบบเร็วๆนะแล้วกินกันจ้าหิวมากได้แล้วนะคะฟังเสียงกรอบดีกว่า นี่แอบกินก่อนเลย กรอบมาก เมนูพิเศษนะคะก็คือไข่เจียวหมูสับนั่นเอง ทำไมต้องเกรงแขนขนาดนั้นน่ะ ผัดพริกเกลือนะคะอย่างรวดเร็วนะคะ
โอเคกระเทียม
กระเทียมพริก
บุ้ง
เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งเมื่อกี้เราใส่พริกใส่กระเทียมแล้วก็ใส่เกลือไปแล้วใช่ไหมคะคุณโอ๊ค
ใช่แล้วครับผม
อ่าจัดไปค่ะ
มา
กะเพราหมูกรอบนะฮะใส่น้ำมันเสร็จแล้วใส่อะไรเอ่ย
ใส่กระเทียมแล้วก็พริกโอเคคุณ Tabbii อยากเอาเผ็ดไหม
อ่าจัดไป อ่าได้ประมาณนี้แหละค่ะ
มาโอเค อ่ะน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว เนี่ยเราทำเยอะก็ประมาณกำมือครึ่ง
เออ เมนูต่อไปนะคะคะน้าหมูกรอบแบบรวดเร็วใส่
มาบุ้มพริกกระเทียม
โอเคตอนนี้นะคะอาหารก็เสร็จทุกเมนูแล้วค่ะเรามีทั้งหมดห้าเมนูสี่เมนูเป็นเมนูหมูกรอบเนาะก็จะมีหมูกรอบผัดกะเพราหมูกรอบ
กระเทียมพริกหมูกรอบ
แล้วก็ผัดคะน้าหมูกรอบนะคะแล้วก็มีแอดมาก็คือของโปรดคุณโอ๊คก็คือไข่เจียวหมูสับนะคะโอเคเรามาเริ่มกินกันก่อนเลยดีกว่าเอาเมนูที่ยังไม่เคยลองเธอยังไม่เคยทำให้เรากิน
ไข่เจียวหมูสับ จริงดิ อ๋อ เคยแต่ส่งรูปให้ ผัดพริกกระเทียมหมูกรอบ
อ๋อ วันนี้เรามาทำอาหารที่ร้านของคุณโอ๊คนะฮะ เดี๋ยวอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะเราจะเปิดตัวว่าร้านชื่ออะไรเนาะในสักพักหนึ่งเนาะรอก่อนตอนนี้ยังไม่พร้อมเพราะว่าคุณโอ๊คยังแบบเพิ่งออกใหม่ยังไม่อยากขายของ <laughs> อ่ะมา
อือหือ
ฟินมาก ความมันของหมูกรอบก็คือแบบเข้าไปแตกในปากอ่ะ
คอลลาเจนล้วนๆอ่ะ
อืม อุ้ยตอนแรกกำลังจะดูว่าแบบจะตักให้เราหรือเปล่าเนาะก็ตักนะ
อืม
รักเธอเพิ่มขึ้นอีกสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์นึงเหรอ
สิบเปอร์เซ็นต์ก็เยอะแล้วค่ะ
มาเรามาที่กะเพราหมูกรอบ
อู้ขอใบกะเพราด้วย เพื่อความอร่อย
ระวังนะมันจะมีพริกอยู่แอบอยู่
กินกับข้าวร้อนๆนี่คือฟินมาก
อืม
กรอบน้ำหนักแฮปอะได้ขึ้นมาสองโลแล้วเจอวันนี้เข้าไปอีก
อีกโลหนึ่ง
อีกโลหนึ่ง
ไม่เป็นไร เพราะว่าผมว่าน้ำหนักขึ้นมาสองโล ตั้งแต่แบบเริ่มไปทานนู่นทานนี่กับแฮปอะคลิปไก่ทอดแน่เลย
เมนูต่อไปโอ๊กนะคะโอ้โหดูชิ้น
อือหือ
ก็คือคอลลาเจนเน้นๆอีกแล้ว
<laughs>
ว้าวใหญ่มากผักเน้นๆแต่ move on จากนี้ไม่ได้เลย
พอหมูกรอบ
ใช่
อือหือ
ได้หนังมาหนึ่งชิ้น
ถ้าคนสงสัยว่าทำไมเรากินจริงจังกันเนี่ย ก็เพราะว่ามื้อแรกของวัน
อืม
นี่ประมาณบ่ายหนึ่งแล้วเพิ่งได้กินข้าวกันเนี่ย
แต่นี้ก็คือดีมากเลยนะบี ไม่คิดว่าเธอจะทำอันนี้ได้อร่อยคือมันมีทั้งเผ็ดทั้งเค็มแล้วก็มีรสกระเทียมทับชอบ
อืม อืม
กรอบกรึบอ่ะเมื่อกี้แบตกล้องหมดนะฮะก็เลยต้องไปเปลี่ยนแบตกล้องมุมอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงเห็นอาหารเยอะขึ้นนิดนึงนะฮะมากินต่ออันนี้ก็คือ move on ไม่ได้จริงๆอ่ะขอชิ้นแบบ
คอลลาเจนเน้นๆ
คอลลาเจนเน้นๆดีกว่าอ
โอื
ม้โอ้ย ชิ้นนี้คือแบบเด้งอ่ะ
มา
อือหือ
อืม
ฟินมากไหนกินหมูกรอบแบบเพียวๆ โอ้โห
อืม อืม
น้ำหนักขึ้นก็ไม่ต้องสงสัย
เสียใจที่ออกกำลังกายมา
เย็นนี้อดกินอาหารค่าหนึ่ง
<laughs> อืม
เกลียดการเลียนแบบอ่ะเวลากินแล้วอร่อยแทบจะหลับตาหน้าอย่างนี้นะเดี๋ยวนี้ติดนิสัยแทบมาแล้วอ่ะอร่อยมากเลยเหรอปากเลอะเลยอ่ะเราอ่ะ ผัดพริกเกลือนะฮะนี่ ตามด้วยกระเทียม อืมหนังหมูละ ปังปุ
หลังจากวันนี้เราก็จะหยุดที่เรื่องกินไปสักพักหนึ่ง
อืม <laughs> คะน้าหมูกรอบกับไข่เจียวนะจ๊ะของคุณโอ๊ค
ครับ อืม
อืมคะน้ากรอบ
อย่างกรอบไปหมดเลยเนาะ
อืมคะน้ากรอบมาก
<laughs> โอ้
กระเทียมตักอะไรให้เยอะๆก่อน
อื้อหือ
ชิ้นนี้คือปังปุมาก นี่คือข้อดีการมีแฟนทำอาหารเก่ง ใครอยากลองร้านคุณโอ๊คนะคะ ก็เมนมาบอกหน่อยนะ ว่าอยากให้เปิดตัวว่ามีร้านอะไรบ้างที่คุณโอ๊คทำอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวจะเปิดให้เพื่อนๆดูซูนเร็วๆนี้
ตอนนี้ก็ดูเรากินไปก่อน
อืม ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ร้านคุณโอ๊คนะฮะ คุณโอ๊คก็ลงมือทำเองด้วยเนาะอืมใครอยากชิมฝีมือพี่โอ๊คก็ต้องลองแล้วนะจ๊ะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวก่อน อาทิตย์หน้าจะเปิดตัว
ถ้าอยากกินฝีมือพี่แท็บก็
ก็รอไปก่อนจ้ะ
ก็รอ รอต่อไป
รอไปก่อนค่ะ คอลลาเจนเน้นๆอีกแล้วอะ แต่ชอบรสกะเพราคุณโอ๊คนะฮะ เพราะว่าแบบถึงเครื่องดีแทบชอบ เวลาแทบหิวๆอย่างเงี้ย แล้วแทบก็อยู่บ้านคุณโอ๊คมาทำงานอะไรเงี้ย แทบก็จะบอกบีค่ะ ส่งอาหารให้หน่อยอะค่ะ แล้วก็อยากกินเมนูอะไรก็บอกคุณโอ๊คไป คุณโอ๊คก็ทำมา แล้วก็ส่ง Grab มาให้นะคะ ซึ่งร้านคุณโอ๊คอาจจะอยู่ใน Grab แล้วก็ ไลน์ แมน แล้วก็ Food Panda นะ
แต่คุณแท็บเขาไม่สั่งแก๊ปนะครับผมเขาโทรศัพท์มาเลย
อืม โทรศัพท์สั่งค่ะ ไม่เสียตังค์
เจ้าของร้านตัวจริง
วันนี้ก็เลยมากินให้ดูแบบเรียวๆ กินในครัวเลยจ้า อืม
แต่รู้อย่างเดียวเลยอะคนทำอาหารอะผมบอกเลยนะวันนี้พอดีผมลืมว่าจะมีถ่ายกับคุณแท็บผมก็ดันใส่เสื้อขาวมาน่าจะหนุกอยู่อะตอนซัก
อืม <laughs> คะน้าไข่เจียว healthy ลงมาหน่อย วันนี้ที่เราทอดอ่ะ เราใช้เครื่องทอดใช่ไหม
ใช่
หม้อทอดแบบ professional แต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยู่ที่บ้านอ่ะ อยากทอดด้วยกระทะ คุณโอ๊คต้องทำไงคะ
อย่างหนึ่งที่ห้ามลืมเลยว่าทอดด้วยกระทะเนี่ยเราต้องซื้อที่วางไว้ข้างล่างที่มันอยู่ในน้ำมันเพราะถ้าเกิดหมูกรอบเราอะหมูสามชั้นเราอะอยู่ใต้กระทะตรงพื้นผิวกระทะมันจะไหม้สำคัญมากเลยต้องให้หมูกรอบเนี่ยอยู่ในน้ำมันแต่ว่าไม่อยู่ตรงพื้นกระทะ
อืม อืม ก็คือต้องมีตะแกรงนั่นแหละ
ใช่ต้องมีตะแกรงวางอยู่ด้านใต้อันนึงอย่างเงี้ย
มันจะช่วยให้กรอบขึ้นหรอ
มันจะทำให้ไม่ไหม้เพราะว่าถ้าเกิดมันโดนผิวกระทะอย่างเช่นผม
อืม อ๋อ มันก็ร้อนเกินไปใช่ไหม
ใช่แล้วมันจะไหม้เลยเสียด้วยเสียดายอีกอย่างหนึ่งสำคัญมากเลยถ้าเกิดจะทอดด้วยกระทะอย่าลืมที่วัดอุณหภูมิมันร้อนเกินก็ไหม้ได้เหมือนกันต่อให้ไม่โดนผิวกระทะ
เอาจริงๆที่วัดอุณหภูมิสั่งได้ใน Shopee เนาะอืม
มีเต็มไปหมดครับผม
ตอนนี้ก็คือกินจนเลี่ยนแล้ว
อิ่ม
อิ่ม เลี่ยนด้วย คือถ้าเกิดคุณผู้ชมอ่ะชอบกินหมูกรอบอ่ะก็ลองทำดูนะฮะ แต่ว่าจะให้กินแบบสี่เมนูหมูกรอบอย่างเราอ่ะก็คงยากเรานี่ฝึกวิทยายุทธขั้นสูงมาแล้ว เพราะว่าแทบอะก็กินเยอะ เป็นคนกินเยอะ ก็เลยแบบกินได้ ขอมารีวิวหน่อยนะฮะ ก็คือหมูกรอบอะกรอบมากๆ แต่ว่ามีมันเยอะ เอาอาจจะซื้อมาเราก็ต้องเลือกเนาะว่าชิ้นไหนมันไม่มัน แต่ว่ามันก็ยากหน่อย เพราะว่าส่วนใหญ่หมูกรอบก็คือจะมันเยอะกว่าเนื้อกะเพรานี่ my favorite ก็คือเผ็ดเค็มหวานพอดีพอดีเลย ก็คือผัดพริกเกลือหมูกรอบนะ ก็เป็นรสที่ชอบแหละ แล้วก็คะน้าหมูกรอบก็คือก็คือคะน้าหมูกรอบ วันนี้ให้สิบคะแนนเต็ม สำหรับรายการ โอ ที อี พี แรกนะคะ ก็ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ก่อนเลย จะได้ดู โอ ที รายการทำกับข้าวของเราแน่นอน ยังมีรายการกินตลอดของแท็บอะแล้วก็ vlog เที่ยวนะ กด sub ไว้เลยนะ ใครที่ดูแล้วยังไม่ได้กด sub นี่เสียใจมากๆเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปรับด้วย แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย